สวัสดีครับทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องจริงจังกับเรื่องแดกวันนี้จะพาทุกๆคนนะครับมาทาน ร้านบะหมี่เกี๊ยวปราบเซียนนะครับเป็นบะหมี่เกี๊ยวที่เส้นเหนียวนุ่มให้เยอะมากๆเลยครับ เมนูแนะนำเลยนะครับร้านนี้ก็เป็นตัวเกี๊ยวทอดนะครับระหว่างรอก็สั่งเกี๊ยวทอดไส้เน้นๆหนาๆมาทานกันได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งมาเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับชามนี้ก็เป็นพิเศษนะครับหกสิบบาทจะเพิ่มทั้งหมูแดงหมูกรอบนะครับ ถ้าเป็นธรรมดาราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่สี่สิบบาทนะครับถ้าเป็นบะหมี่เกี๊ยวก็ห้าสิบบาทพิเศษสองอย่างใส่เยอะๆเน้นๆแบบนี้ก็หกสิบบาทครับ มีไซส์พิเศษนะครับจุใจกันไปเลยราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนักประมาณสองกิโลได้นะครับอย่างเยอะครับสำหรับคนที่ชอบทานบะหมี่เกี๊ยวนะครับร้านนี้ถือว่าเส้นอร่อย เหนียวนุ่มหนึบเคี้ยวมันอร่อยมากๆครับและให้เยอะมากๆด้วยครับ น้ำซุปกระดูกหมูหอมหวานกลมกล่อมนะครับรสชาติดีเลยนะครับ ตัวเกี๊ยวของร้านนี้ให้เป็นพระเอกไปได้เลยนะครับคือไม่ว่าจะเป็นตัวเกี๊ยวทอดหรือเกี๊ยวลวกเนี่ย ไส้เยอะๆเน้นๆไส้เป็นหมูสับอร่อยมากๆครับปรุงรสได้ดี เส้นให้เยอะมากๆเลยนะครับแถมอร่อยด้วยนะครับเส้นแค่กินเส้นอย่างเดียวเนี่ยก็อร่อยแล้วครับ จริงๆแล้วถ้าทำน้ำซอสหมูแดงได้อร่อยกว่านี้เนี่ย เด็ดแน่นอนครับร้านนี้ สำหรับบะหมี่ปราบเซียนนะครับสาขาที่ผมมาทานนี่จะเป็นสาขาติปนนท์ซอยสามนะครับนนทบุรีครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้านะครับปิดเวลาหกโมงเย็นของทุกๆวันนะครับก็เชิญมาทานกันได้นะครับ อร่อยเส้นเหนียวนุ่มเคี้ยวเพลินจริงๆครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับทุกๆคน